ポカリスエット。
โปรโมชั่นใหม่ราคาโดนจาก Overtopup ราคา พันแปดร้อย ได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน FIFA Point โอ้โห ราคานี้ถูกมากๆนะครับทุกคนสำหรับชาว พี ซี และใช่ครับ นอกเหนือจากเกม FIFA เนี่ย Overtopup เขารับเติมเกมอื่นด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเกมมือถืออย่าง FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี แล้วก็เกมกีฬาอื่นๆอีกมากมายนะทุกคน ถ้าหากว่าสนใจเนี่ยก็กดไปที่คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือว่าแอดไลน์ไปที่ Overtopup ทางที่ผมโชว์บนรูปนี้ได้เลยนะครับ
เอาละครับแล้วชาว PlayStation ก็ไม่ต้องไปน้อยใจอะไรนะเพราะว่ามี FIFA Coin ให้เหมือนกันครับ กับ Rich Boy นะครับ ปลอดภัยรวดเร็วแล้วก็เขาก็เทรดให้ผมตลอดอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าบอกว่ามาจากเราเดี๋ยวเขาลดราคาให้นะทุกคนทักไปได้เลยครับ Line at Rich Boy นะครับบนหน้าจอเลยครับ มี address ด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะครับ
สวัสดีคนดูจาก YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยวันนี้วันที่ ยี่สิบ หรือวันที่ สิบเก้า เวลาเที่ยงคืนนะครับ เพราะว่าผมซีลอตและ FIFA ยี่สิบสอง นะครับ วันนี้เนี่ยนอกเหนือจากการอัปเดตวันนี้เนี่ยมันก็จะมีข่าวของทางฝั่งลาลิก้าที่ อี เอ เป็นฝ่ายโพสต์เองมาแล้วนะ stat เนี่ยมาโหดเลยนะ เอาง่ายๆ สแกนด้วยสายตาเนี่ยคิดว่าน่าใช้เกิน สิบ คนแน่นอนนะครับ ผมคิดว่าคนที่เล่น สิบสี่ win เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสได้ตัวค่อนข้างเยอะเพราะว่าสุ่ม สี่ ใบเนี่ยมันคงไม่ซวยออกแบบว่า อืม สามใบกากข้างล่างแล้วก็โกซ้ำๆหรอกนะ ผมคิดว่าต้องมีตัวใช้งานโผล่มาได้แน่นอนนะ ซึ่งการมาของลาลิก้าน่าจะทำให้นักเตะหลายๆตัวลงแน่ๆ เพราะคนน่าเปิดแพ็กกันแบบยับยับยับนะครับ แต่ว่ากลับมาวันอัปเดตวันนี้มันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นวันเรื่องของวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้มีนิกลาสโดชมานะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า นักเตะของทางฝั่งของอักซ์เบิร์กนะครับก็อ่านออกเสียงว่าอะไรนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูบุนเดสด้วยนะ แต่ว่า work rate mid mid ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เท้าโอเคเลย แล้ว stat วิ่งเนี่ยอาจจะเหมือนแหว่ง แต่คือมันก็ไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่าก็ใส่ Shadow เข้าไป stat เกมรับเต็มวิ่งก็ เก้าสิบ กว่าหมดแล้วนะครับ อ่า ยิงดีจ่ายดี strength เยอะนะครับ วิ่งอึดเนี่ยมี dive tackle ด้วย เสียอย่างเดียวในเรื่องของ work rate นะครับ ค่าทำอ่ะนะครับ ค่าทำค่าทำก็ไม่ได้ถือว่าแพงมากนะครับสำหรับสายฟรีอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องการนักเตะ boost พลังเนี่ยก็จัดกันได้ครับ แต่ข่าวร้ายก็มาด้วยนะเบนจามินมายังไงครับ ทางฝั่งของพี่น้องที่โหวตเอ่อลีกเอิง Player of the Month ต่างฝ่ายต่างเก็บตัวรอเอ็มบัปเป้ไว้แต่หาใช่ครับ เป็นน้องเบนจามินมานะผมคงไม่ต้องพูด stat ให้ดูนะว่าเท้า สามสาม skill สามด้วยจ่ายดียิงพอได้วิ่งพอได้เลี้ยงไม่ดีเท่าไหร่นะครับมี skill ยิงก็ไม่ช่วยอะไรไม่มีคนอยากได้นะครับ แต่ว่าค่าทำเท่าไหร่ขอไปดูก่อนนะครับ ใช้แค่ rate แปดสอง Team of Season ใบหนึ่งอ่ะง่ายๆ ตัวซ้ำก็ไปหยอดเก็บเอาไว้เผื่อย่อยนะครับ ก็ประมาณนั้น ต่อจากซานเอ่อต่อจากเบนจามินมีซานโดโตนาลีมาเป็น Player of the Month ของทางฝั่งกันโชด้วยนะครับ ซึ่งโตนาลีเนี่ยค่าทำก็ไม่ได้แพงมากเช่นกันนะครับ ใช้ rate แปดสิบสี่ แพงกว่าเมื่อกี้นิดนึง แต่ว่าเรารอลีกกันโชมาก่อนก็ได้ กันโชเนี่ยมาต่อจากลีกเอิง ซึ่ง เป็นไปตามสันนิษฐานแหละ เป้น่าจะมาในลีกเอิงแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อยากขายเป้ไม่อยากจะให้เป้มาซ้ำๆซ้อนๆนะครับ อ่าไม่ใช่ว่าคนบวชเบนจามินเยอะแต่ อี เอ หักหน้าทุกคนแค่นั้นเองนะ ซันโดโตนาลี่ตัวนี้ทำดีไหมดี ถ้าหากว่าจะเล่นมันมีโหมดบุนเดสลีกาครับ มีโหมดพรีเมียร์ครับ แน่นอนว่าลีกอื่นไม่ว่าจะเป็นลาลิก้าซีเรียอาหรือว่าเอ่อลีกเอิงเนี่ยก็ต้องมีถ้วยของเขาเพื่อเปิดลุ้นตัวอยู่ดี ตัวนี้จะเป็นประโยชน์ แต่ถามว่าทำเลยไหมครับพี่ถ้าอย่างนั้นไม่ใช่ครับ มีเวลา สามสิบ วัน เปิดได้ตัวซ้ำเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็เหมือนกันนะครับสองตัวนี้ ส่วนตัวนี้ผมก็ข้ามนะครับ ใครจะสนใจตอนนี้ stat ทุกคนมันก็โหดกันหมดแล้วนะ อ่ามีมาเป็นบุนเดสลีกา Challenge ห้านะครับ โอ้ แจก mega pack อันนี้ต้องทำแหละ เพราะว่า อืม เป็นซองขายได้แล้วก็ใช้ rate น้อยไม่ได้มากอะไร ใช้เคมีเยอะก็ช่างหัวมันนะครับ แค่ใช้ลีกเดียวกันผสมผสมกันไป แพ็คขายได้ mega pack อาจจะเปิดได้ตัวลาลิก้าที่ขึ้นโชว์บนหน้าจอเมื่อตะกี้ก็ได้นะครับ ทำสิครับทำแล้วดองไว้นะแล้วก็ต่อเป็นมาคุย match up นะครับ rare player อีกโอ้แจกแพ็คขายได้แพงๆทั้งนั้นเลยนะแพ็คห้าหมื่นนะอันนี้ ใต้ในมีแจกโทเค็นด้วยนะครับ แล้วก็เป็นจัมโบ้โก อันนี้ก็พลาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เก็บโทเค็นไปเปิด ถามว่าเปิดเอาอะไรอีกอะพี่ ก็เนี่ยครับ มาวันที่ ยี่สิบ หรือวันพรุ่งนี้แล้ว ซึ่ง เอ่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ เนี่ยก็ผมก็จะแลกเพพรีเมียร์ลีกอีกสักรอบหนึ่งนะครับ หรือถ้าใครแบบว่าโอ้ไม่ไหวแล้วพี่ผมเอออยากลุ้นลาลิก้าผมไม่เอาพรีเมียร์ลีกแล้วครับพี่ ได้นะ ได้นะครับเนี่ยบนหน้าจอนี้ถ้าหากว่าคุณแลกเอ่อ เอ่อสิบห้าโทเค็นนะครับ หลายๆคนครบแล้วแหละสิบห้าโทเค็นแลกสิบห้าโทเค็นเสร็จแลกอะไรอีกอะแลกห้าโทเค็นรวมทั้งหมดยี่สิบโทเค็นได้เปิดแพ็คแสนสองได้เปิดแพ็คแปดสิบสี่คูณยี่สิบห้า มีเสียวแน่นอนอะมีเสียวแน่นอนถ้าใครใจแบบไม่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 เอาพรีเมียร์ลีกแล้วพี่ช่างมันไม่เอาละ ได้นะ ถ้าไม่เอาพรีเมียร์ลีกแล้วทุกคนก็มาลุ้นบนหน้าจอนี้ถูกว่า ลุ้นบนหน้าจอนี้ ซองแบบมูลค่ามหาศาลนะทุกคนอาจจะเปิดได้ใครสักคนแบบสุ่มๆมาก็ได้นะครับไม่ใช่ซองกากนะครับแปดสิบสี่คูณยี่สิบห้า ซองดีมากนะภาคที่แล้วไม่ได้มีขนาดนี้นะครับดีสุดของภาคที่แล้วคือแปดสิบสามคูณยี่สิบห้าครับนี่ boost มาเป็นแปดสิบสี่ มีสิทธิ์ได้อยู่แล้วนะครับแล้วเท่านั้นไม่พอมีแอนเดอร์สันตาลิสกามีอะไรที่แบบผมอยากได้อยู่ด้วยนะผมก็อาจจะชั่งใจก่อนนะถ้าไม่แลกพรีเมียร์ผมซัดแปดสิบสี่คูณยี่สิบห้าเลยแล้วก็ วัดกันไปเลยครับกับลาลิก้าเนี่ยถ้าได้หลุดมาสักคนหนึ่งก็ได้เวลาระเบิดทีมเพื่อความสนุกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็ลองไปคิดเอาเองนะว่าอยากจะแลกกี่โทเค็นนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็ทำให้หมดนะครับทำให้หมดมันมันควรทำอยู่แล้วนะเพราะมันได้ทั้งโทเค็นทั้งแพ็คดีๆสองแพ็คนี้ทำแน่นอนส่วนมีอะไรอีกนะครับมีแปดสิบสี่มาอีกนะครับแปดสิบสี่ double upgrade ของบุนเดสลีกา ผมโชว์ให้คนดูในไลฟ์ดูไปแล้วว่าผมขอข้ามแพ็คนี้แต่มันมีคนทำมาอยู่มีคุณอามีใครทำเดี๋ยวผมไปเปิดในไลฟ์ต่อนะครับ ผมเนี่ยเรียงมาให้ดูว่าผมได้ตัวบุนเดส ถึงเจ็ดตัวแล้วนะครับรวมการ์ดแดงเนี่ยก็ เอ่อ ตัวที่ไม่ได้มันมีแต่ตัวแพงๆทั้งนั้นซึ่งถามว่าสุ่มเผื่อได้ไหมพี่ก็ เอ้คุณครูผมเอาจริงมันแพงแล้วนะผมใจผมไปลาลิก้าแล้วอ่ะผมคิดว่ากองกลางผมก็มีใช้งานได้แล้วเอ็นหัวเบลลิงแฮมเก่งจริงแต่ว่าไม่ใช้ก็ได้นะหมายถึงว่า ผมก็สนุกกับการไปเปิดลีกใหม่กิมมิดเอ็นคุณครูเบลลิงแฮมเนี่ยมันเป็นกองกลางซึ่งกองกลางผมก็มีตัวใช้งานได้แล้วฮาแลนด์เนี่ย ฮาแลนด์ก็ไม่ได้อยากได้อะไร เลวานผมได้ลองแล้วฮาแลนด์กับเลวานมันก็เป็นกองหน้าใช่ไหมแล้วลีกใหม่ที่จะมาเนี่ยแหม กองหน้ามีเฟลิกซ์ที่ลิงก์กับโดได้มีเวนิซุสมีเบนเซม่ามีเฟกี มันก็น่าจะสนุกอยู่นะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปยึดติดนะผมก็ข้ามเลยนะเจ็ดใบพวกนี้ผมก็ถือว่าพอแล้วนะพอแล้วพอก่อนนะพักก่อน นะ เออลาลิก้าต่อดีกว่านะผมก็น่าจะแลกประมาณนี้อาจจะแลกลาลิก้าเลยอาจจะไม่ย้อนกลับไปพรีเมียร์ลีกแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่า ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับก็เนี่ยแหละครับอัปเดตประมาณนี้นะสำหรับเคมีไม่ต้องถามหรอกครับก็ใส่ Shadow แหละนะตัวนี้ อันอื่นก็ไม่ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ไม่ได้เปิดให้ดูเดี๋ยวไปเปิดกับคนดูในไลฟ์นะครับยังไงฝาก Subscribe ด้วยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ